เดี๋ยวจะต้มตรงนี้ให้มันหอมก่อนนะคะทุกคน ลืมลืมว่าตักฟองมันออกแล้วจ้ะ นี่แหละ แล้วก็ต้มน้ำไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเพียมันเสร็จเราผัดเสร็จตรงนี้เนาะเราก็มาต้มตรงนี้เลยจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ตรงนี้นะคะ เราทำกินเองนะคะทุกคนมันจะได้รสชาติที่เราชอบอะจ้ะ บางทีรากผักชีกันเนาะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะทุกคนเนาะหอมหรือว่ากระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็มาตำก่อนนะคะทุกคน ผัดให้มันหอมจ้ะทุกคนเนาะ กล้องอยู่ใกล้ไปไหม กล้องอยู่ใกล้เลย เดี๋ยวจะต้มตรงนี้ให้มันหอมก่อนนะคะทุกคน ลืมลืมว่าตักฟองมันออกแล้วจ้ะ สูตรของยายเลยนะคะไม่ได้ทำขายค่ะกินเองเนาะแล้วก็ทำแบบง่ายๆจ้ะ ยายเลยก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะทุกคนแล้วนะคะอันนี้ไข่เนาะยายเลยก็ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วเอามาแกะแล้วก็เอามาหมักซีอิ๊วดำเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ไก่นะคะ เราไม่ได้ทำขายนะคะทุกคนเราทำกินเองเนาะเราก็จะได้รสชาติที่เราชอบจ้ะ เพราะยายเลยชอบ ทำ ทำกินเองนะคะทุกคนแบบง่ายๆเนาะ แบบง่ายๆนะคะทุกคน เลยก็จะโขลกให้มันพอดีนะคะทุกคนให้มันหอมเฉยๆเนาะก็มาทำ อันดับแรกนะคะยายเลยจะมาตำ นั่นค่ะ ยายเลยไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ปรุงเอาตามใจชอบอีกทีเนาะ ปรุงนะคะทุกคน มันจะได้กลิ่นหอมมาก ทำทำกินเองนะคะทุกคนแบบง่ายๆเนาะ แบบง่ายๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเลยก็จะ ไปผัดทุกคนถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็จะมันเกินไปนะ เอาให้มันละเอียดจ้ะ เอาเครื่องมาผัดทุกคนถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็ จะมันเกินไปนะ เอาให้มันละเอียดจ้ะ เอาเครื่องมาผัด เพราะเราก็ไม่กินมันอยู่แล้วจ้ะแค่เอากลิ่นมันเนาะ กลิ่นหอมๆนะคะทุกคน นี่ก็โขลกประมาณนี้แหละจ้ะ เราจะต้มตรงนี้ให้มันหอมก่อนนะคะทุกคน ลืมลืมต้องตักฟองมันออกก่อนจ้ะ ว่าหอมแล้วนะคะทุกคน เลยจะปิดไฟแล้วเนาะทำกินเองนะคะทุกคนมันจะได้รสชาติที่เราชอบอะจ้ะ บางที จบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอะจ้ะบ๊ายบายจ้า หอมนะคะทุกคน เลยก็จะเอาก่อนนะคะ ตรงนี้จ้ะ เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สมานะคะทุกคน รากผักชีก่อนเนาะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะทุกคนเนาะหอมหรือว่ากระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็มาตำก่อนนะคะทุกคนทำกินเองนะคะทุกคนมันจะได้รสชาติที่เราชอบอะจ้ะ บางทีนะคะ เดี๋ยวเราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะทุกคน สูตรของเยอะเลยนะคะไม่ได้ทำขายค่ะกินเองเนาะแล้วก็ทำแบบง่ายๆจ้ะ เลยก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน เพราะเราก็ไม่กินมันอยู่แล้วจ้ะแค่เอากลิ่นมันเนาะ กลิ่นหอมๆนะคะทุกคน แล้วก็โขลกประมาณนี้แหละจ้ะแล้วเอาไป ผัดกับไข่กับไก่นะคะทุกคนแล้วก็เอาไปต้มมัน เดี๋ยวเลยก็จะ ไปผัดแล้วเอาไป ผัดกับไข่กับไก่นะคะทุกคนแล้วก็เอาไปต้มมัน มันจะได้กลิ่นหอมมาก เราก็ทำไฟอ่อนๆจากตุ๋นเนาะตุ๋นให้มันอันนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะ ทำกินเองนะคะทุกคนมันจะได้รสชาติที่เราชอบนะคะ มันจะได้กลิ่นหอมมาก ตักมาให้มันมีมากอาจารย์ทุกคนเนาะ ใส่พะโล้ไก่ ก่อนนะคะ ลองเลยจ้ะ เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สมานะคะทุกคน อันนี้ก็หม้อจ้ะเดี๋ยวจะเลยผัดเสร็จเลยก็จะมาต้มตรงนี้นะคะทุกคนเนาะ ต้มตรงนี้ มันจะได้กลิ่นหอมมากก่อนนะคะ ลองเลยจ้ะ เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สมานะคะทุกคน ผัดเจียวให้มันหอมนะจ๊ะทุกคนเนาะ ผัดเจียวให้มันหอมนะจ๊ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมกับรากผักชีนะคะทุกคนเพื่อให้มันหอมเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเจียวนะคะทุกคน เอาไปเจียว ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะทุกคนใส่ให้มันพอดีเนาะ พอดีก็พอจ้ะ ทำทำกินเองนะคะทุกคนแบบง่ายๆเนาะ แบบง่ายๆนะคะทุกคน เราก็ทำไฟอ่อนๆจากตุ๋นเนาะตุ๋นให้มันอันนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะหอมนะคะทุกคน เลยก็จะเอาเอาไข่ไปผัดด้วยนะคะทุกคน แล้วนะคะ อันนี้ไข่เนาะยายเลยก็ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วเอามาแกะแล้วก็มาหมักซีอิ๊วดำเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ทุกคนเพื่อให้มันหอมเนาะเดี๋ยวยายเลยก็จะเอาไปเจียวนะคะ ทุกคน เอาไปเจียว แล้วเอาไป ผัดกับไข่กับไก่นะคะทุกคนแล้วก็เอาไปต้มมัน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ยายเลยจะพามาตำมาทำไข่พะโล้นะคะ ทุกคนเนาะไข่พะโล้จ้ะยายเลยก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้จ้ะ เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สมานะคะทุกคน น่องน่องไก่เนาะยายเลยจะทำเป็นน่องไก่นะคะ ยายเลยก็ทำเป็นสี่ห้าชิ้นเนาะน่องไก่อะจ้ะ